กัดนะ ไม่เอาแล้ว
จะไม่เสียชีวิตใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ติดเอวกูอยู่เนี่ย
เดี๋ยวขวดล้มนะ เดี๋ยวขวดล้ม
โอ้ยชิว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 
ชิวขาแล้วชิวขาแล้ว วิ่งยังได้เลยเนี่ย วิ่งยังได้เลยเนี่ย
ดี อย่าเพ้อเจ้อ ได้แล้วนะ ระวังมันกัดนะ ระวังมันกัดนะ ไม่เอาแล้ว
โอเค เอาไปหาเพื่อนทางนู้น เดินไปข้างหน้า โอเค
หนูรู้นะคะ ครูคะ ครูคะ
ไม่เปิดตา ไม่เปิดตา
ครูคะ
อย่าเปิดตานะ
เดี๋ยวก็พอแล้ว อยู่ทางนู้นรอ โอเค อย่ามาข้างหน้าอีกนิดนึง
เฮ้ย ใกล้คิว
แล้ว
มีปาก
เฮ้ย มีปากด้วย
แอบถ่ายทำเยอะ
น่าจะกัดโน มีปากด้วยนะ
ฮะ
โอเคยังคะ
หนูไม่โอเค
มีปากด้วยเหรอคะ ไม่โอเค รู้แล้วใช่ไหม โอเค เดินมาข้างหน้า เดี๋ยวครูจะให้สรุปตอนท้ายว่ามันคืออะไร โอเค เดินมาข้างหน้า
ครูแอบถ่ายหนูกี่รูปแล้วเนี่ย มันมีปากกัดได้นะ ระวังนะ
ครู ครูอย่าหลอกให้หนูกลัวได้ไหมคะครู
มีอย่างเดียวเหรอ
โอ้ มีหลายอย่างเลย มีหลายตัวด้วย
พอแล้วใช่ไหม ค่ะ โอเค เดินไปข้างหน้า มา นั่งลง
ครูคะ หนูจะไม่เสียชีวิตใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
มันก็แค่กัดนิ้วค่ะ
ครูคะ หนูไม่กล้า แมงอย่างนี้ มันคือแมง มันเป็นแมงกะ
พอยัง
ตายแน่
พอแล้วใช่ไหมคะ
พอแล้วค่ะ
โอเค
พี่บีบอะไร
หนูมา
ยัง
ไม่มีอะไรมือคุณครูจับอยู่ลูกไม่มีอะไร
อย่าลงอีก กัด
อะไรวะ
อะไร
อะไรอ่ะ
พอแล้วโอเคเดินไปข้างหน้า
เอาของสุดท้าย
มันไม่ทำอะไรแต่จับ
เออเอาสุดท้ายเอา
ยัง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  ล้วงไปรูตรงนี้ค่ะ
ครูขามันจะไม่กัดใช่ไหม
ไม่มีอะไรค่ะ
แต่มันมีปากนะ
เฮ้ยครูขา
ยัง
เอาเข้าลึกๆเอาเข้าลึก
เชียร์นักฟุตซอลจมลงไปเลยสุดแขน
ๆนักฟุตซอลไม่จำเป็นต้องไม่กลัว ครูขาอย่าทำแบบนั้น
พอยัง
ยัง
ยังไม่ถึงตัว
ไม่ถึงตัวมันเลย
อย่างเลย
ครูขามันอันนี้
ได้รับรู้แล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่ถึงตัวเลยไหม
น่าจะยังไม่โดนเลยนะ
ไม่โดน
อีกรอบนึง
แต่พอมันมี เดี๋ยวหนูจะจำหน้าครูไว้ค่ะ โคตรแย่
ครูขาหนูไม่เห็น
ไม่มีอันตรายลูกจับลงไปได้จับลงไปได้
ทั่ว
อะไรอ่ะ
ทำไมจับนานจังอะเชียร์
เฮ้ยมันคือตัวอะไรอ่ะ
ถ้ารู้แล้วพอ รู้ยังคะ
คิดว่ามันคือ
โอเค
แล้วก็ยกนิ้วโป้งให้เรา
ไม่เดินไปเลยครับ
ย่อย่อหน่อยนะครับ
ข้างหลังย่อก่อนครับ ย่อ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 ก่อน
ติดเอวกูอยู่เนี่ย
ย่อครับย่อย่อไว้
ไม่ได้กูต้องข้าม
ดูดิอย่าปล่อยมือกูมันจะหลุด
อะไรอ่ะ เบียร์สวยนี่เป็นรูปอ่ะ เปิดเพลงบิ้วอารมณ์เว้ยจับ
เฮ้ยใครมาแต่
แต่ว่าจับแบบให้ ครูเขาเอาไม้แย่แล้วอ่ะหนูเดียวครูอยากแย่ข้าวอะไรอ่ะเดียวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ลุกได้ยัง ลุกได้ยัง หนูเดียวยืนได้แล้วอะไรอ่ะ
โอเคครับยืนได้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  มีเพลงด้วย กอดกัน เพื่อนกอดกันเพื่อนกอดกัน
ก็ไหมก้มหน่อย ก้มหน่อยอ้าว ไอ้เหี้ยรองเท้ากูรอดเหรอ
เฮ้ยเบคอนเบคอนไปได้ไปได้ไปได้
เฮ้ยอะไรใครเอาสายยาง
เฮ้ย
อะไร
กัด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 
สายยางอะไรมาเล่นเฮ้ยเจอตู้ใครอะ
กัด อุ้มไงเนี่ยยังติดกู
ระวังหัวระวังหัวระวังหัว
เฮ้ย
ไปเชือกมาครับไปเชือก
ต้นไม้ต้นไม้
ห้ามมือนะเพื่อนห้ามมือหลุดไอ้ใครจะเอามือกลัวใครจะเอามือกลัว
ระวังต้นไม้ต้นไม้
เฮ้ย
โอ้
เกียร์สองมือ
อย่าปล่อยมือเพื่อนครับปล่อยอย่าปล่อยมือ นักเรียนเบาๆหน่อยครับเบาๆหน่อย
ครูมิวถ้าครูนั่นพร้อมแล้วกับอันนี้เลยนะ
อ่ะเดินเข้าหน่อยย้อนมา ทางผมมาทางผมมาทางผมทางขวาอีกนิด เฮ้ย
ยืดยืดยืดหน่อยยืดหน่อยให้มันเป็นห่วงให้เราเห็นหน่อย
รีบจังวะ
ยืดฝั่งนู้นยืด
จะขาดแล้วเนี่ย
อย่าดึงแรงอย่าดึงแรง
จะขาดแล้วเนี่ย
ทีนี้ก้มก้มให้มันตรงเป้าหน่อย
มันเบี้ยวอ่ะตามมาตามมา
อันนี้ง่ายกว่าตั้งเยอะเนี่ยห่วงง่ายกว่าตั้งเยอะ
เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
ค่อยๆลงค่อยๆลงพี่ขยับเข้ามาพี่ฟ้าใหม่ขยับเข้ามานิดนึง อันนี้ทีนี้เอาลงเลย
นั่น แหละนั่นแหละได้ละอันนี้ได้แน่
ทีนี้ลงเลยอันนี้ได้แล้วเนี่ย ลงเลยลงเลย
ลงไงวะ
ก้มเลยเมื่อกี้ ก้มก่อนก้มก่อนแล้วค่อยๆดึง
ไม่ได้
ฟ้าใหม่ดึงไปอีก
นี่แหละนี่แหละได้แน่ๆหลุดรอบเนี้ย
ลงเลยทีนี้ลงเลย ลงลงอีกลงอีกเอาลงให้ลึกเอาลงให้ลึกเอาลงให้ลึกไม่งั้นเดี๋ยวหลุด เอาลงให้ลึก ลงอีกลงอีก
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ทีนี้ เดินไปฝั่งนู้นเดินไปฝั่งนู้น
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ต้องระวังระวังมันหลุดนะระวังหลุดนะ
เขาต้องห้าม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 มันตึง
ค่อยๆเดินไปฝั่งนู้นเลยไม่กวาดฝั่งนู้น เร็วๆชนะแน่ชนะแน่ไปเลย
เพื่อนว่ะเพื่อนว่ะ
นู้นมันไม่กวาดนั่นเห็นไหม
โอ้ได้ทั้งวันครับ
ไม้กวาดอยู่นู่น
ระวังเหยียบ
โอ้ได้ทั้งวัน
ระวังเหยียบเชือกเพื่อนนะ ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ย
ทีนี้เราต้องตั้งให้ได้
อ้าว
เราก็ต้องตั้งไว้
ถึงแล้ว
เฮ้ย
เบาๆเบาๆเอาเชือก
ไปไปเข้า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 
เตรงไหนเรียบๆตรงนี้ เร็วๆวางเร็วๆวาง วางก่อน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 
วางวางง่าย
ค่อยๆเอาเชือกออก
เฮ้ยเฮ้ยย่อย่อย่
ย่อย่
ย่อย่อเฮ้ย
เบาๆเบาๆเดี๋ยวขวดล้มนะเดี๋ยวขวดล้ม
เอามาลุ้นมาลุ้น
จะได้ร้องเพลงบ้านทีมเราชนะเนี่ย นั่งแล้วนะตอนนี้นั่งแล้วนะ
โอเค
ต้องการอะไรกับสังคม
ฝั่งนู้นอ่ะ
โดนเนี่ย
เร็ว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  ลงอีกลงอีก ลงอีกนิดนึงนิดนึงโอเค เบลเข้ามา เอ้ยเอ้ยต้องระวัง ทีมนี้มาบอกทีมนี้หน่อยสิ ทีมนี้มาบอกทีมนี้หน่อยเร็ว
เดี๋ยวทำยังไงอ่ะ พี่มาเจอเป็นโค้ชทีมพี่จิ๊บปะ
เป็นโค้ชให้เขาหน่อยทำยังไง
ถอยมาหน่อย
เฮ้ยเข้าไปเข้าไปไหวเปล่าน้อง
เฮ้ยตรงแล้วตรงแล้ว ลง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 อีก ลงอีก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 เฮ้ยเข้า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 
เลย
นี่หลังไม้ตรงนี้หลังไม้
ค่อยๆค่อย
อย่าเอาขึ้นดิให้มันลาก
ไป ไป
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้มือ
ไป ไป กระโดดกระโดดไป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 
เอาเร็วเร็วเร็ว เอาให้มันออกสองขาก่อนมันจะได้เร็ว เฮ้ยไม่เข้าไม่ได้
อีกคนนึงรอประคองเพื่อนมาประคองฝั่งนี้นะครับหนูขึ้นไปก่อนอย่าเพิ่งไปนะขึ้นไปก่อน ทีนี้กลับ ดันไปข้างหน้าลูกดันแขนไปข้างหน้า แล้วหนูกลับหลังหันมา หันหน้ามาก่อนหนูกลับหลังหันมา
ไม่กลับหลังได้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะสั่นลูก
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้วางหันหน้ามา
ค่อยๆเดี๋ยวใจเย็นๆแล้วก็หนูเอาเท้าพิงมา
ยืดแบบนี้เหรอคะ
หนูจับแบบนี้จับแบบนี้ แล้วก็ดันแขนไปสุดๆอ่ะไป ไป รอประคองเพื่อน ผู้หญิงคนหนึ่งไปจับเก้าอี้ให้เพื่อนฝั่งนู้น
สองคนก็ได้
ไม่เป็นไร มีเพื่อน มีเพื่อนรออยู่ด้านล่าง ไม่ต้องกลัว
ไม่มี
เออ เอาไป
มีข้างหลังเลย
เอาใจเย็นนะคะ
หนูดันไปข้างหน้าลูก ดันไปข้างหน้า
ไม่กลัว ไปด้านหน้า
เออ ไป
ดันไปข้างหน้า
ไป ไป ไป
อยากไปเร็วๆ
ค่อยๆ ไปค่ะ
ไม่ เอาผู้หญิงไปก่อน
ตัวอย่างผู้ชาย ตัวอย่างผู้ชาย
เอาผู้หญิงไปก่อน ผู้หญิงไปก่อน
ค่อยๆ ค่ะ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ ผู้หญิงไปก่อน ค่อยๆ
โอ้ มีไว้
ไป ไป ไป
มีแม่ผู้หญิงเหรอ ไม่ กูช้ากว่าที่สามเข้าอ่ะ
กระโดดลงนะ
ไม่มีคนแกล้งเลยอะ
ไม่มีใครแกล้งเลยสักคน
มา
ดันมาข้างหน้า
อันดันแขนไป
เออ
เสียวอะครู
ก้าวขึ้นแล้ว วันนี้ต้องได้เล่นภาษา
ถ้าไม่ถึงจับตรงนี้ก่อน เออ
หันหน้าไปทางนู้นเลย
เออ
ไปไงอ่ะ
อ่ะ ค่อยๆ ลูก เอาให้มั่นคงก่อน เอาให้มั่นคงก่อน
อย่าสั่น อย่าสั่น
หนูชูสุดแขน หนูชูสุดแขน เออ
อย่าขำ
ค่อยๆ ไป
ตอนนี้ทุกคนยิ้ม
เออ ดีมาก ดีมาก
ใจเย็น มันตลกอ่ะเบล อย่าตลกสิ ชีวิตจริงจังแต่
ยังทรงตัว โอ้ย ชิว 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 ชิว
ชิว ชิว เออ วิ่งยังได้เลยเนี่ย วิ่งยังได้เลยเนี่ย
เออ เออ เออ
ไม่มีใครรับอะ
ไม่รับจริงนะ
กลัว กลัว กลัว
อ่ะ ไป
กบ รอนี่
ทองเลย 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 สวย
อะไรอ่ะ
เลย แจ้งเลย แจ้งเลย วันนี้ไม่ถึง 30 วิอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่เอาความรู้สึก
นี่ทำไมหาเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่ได้เล่นดิ
เราไม่ได้เล่น
เอาจ้าๆ เดี๋ยวเปิดไม่ได้เล่น เอ้ย เดี๋ยวเปิดได้เล่น
โตยมาเลย โตยมาเลย
โอ้ เร็วมาก
โตยมา มึงก็
อ่ะ ไป ไป
เฮ้ย
เดี๋ยวรอเพื่อน
น้องเอ้ย น้องเอ้ย มึงทำหวาดเสียวจังวะเหี้ย
แรง แรง แรง
มหาลัย
สามัคคี
คุณความดี ทำท่าอย่างนี้ ทำท่าอย่างนี้แล้วร้องคำรามสิ เมียว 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 เอามือดัน ใช่ เยี่ยม
โอ้ แล้วทำไมมันจ่ายขึ้นง่ายจังวะ
กระโดดทีนึงอะ
เราไว้เป็นแม่
ได้ไหม ได้ไหม โอเค
หนักเกินตัว
มีใครลอง อยากลองอีกไหม
อยู่นี่ ใครยังไม่ได้ลองอีกไหม โทรศัพท์ก็หนัก เราสร้างขึ้นมา
เจน เจน เจน
ไป เราไม่ถนัด
จับ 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 เฮ้ย เฮ้ย ถึง ถึง ถึง
ไม่ ไม่ ไม่
ไปเลย เย็น เย็น
ไม่ถึง
อยากกลับบ้าน ได้ถึงตอนนุ่มนิ่มอ่ะ